สวัสดีค่ะ อี พี ที่ หนึ่งศูนย์สาม นะคะ ในหัวข้อเรื่องจีนกำลังเร่งสเต็ปเข้าแทนที่ ยู เอส ดอลลาร์เป็นบทความของ Alasdair Macleod นะคะ ยู เอส ดอลลาร์กำลังเข้าสู่ช่วงตกต่ำเมื่อเทียบกับเงินสกุลอื่น ก็จะให้ดีก็ขายดอลลาร์ออกไปแลกเป็นทองคำไว้เถอะ แบงก์ชาติจีนก็ทำให้เห็นแล้วไง หลังจากที่ทองคำทำราคาไปสูงลิ่วเกือบ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ แล้วก็ถอยกลับลงมาจากการที่มีผู้ขายทำกำไร แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังสูงถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปีมา ซิลเวอร์ก็สูงถึง สามสิบสามจุดสามห้า ดอลลาร์ ขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปีนี้ ราคาที่ร่วงลงของทั้งสอง ไม่ได้หมายความว่ามันจะ overbought ที่ COMEX นะ Open Interest อยู่ที่เกือบสุดๆแล้ว อย่างไรก็ตาม ทั้ง COMEX กับลอนดอนก็ไม่มีความหมายแล้ว ที่จะมากำหนดราคา เพราะตอนนี้ตลาดเซี่ยงไฮ้ต่างหากที่เป็นตัวกำหนดไม่ให้พวกทุนตะวันตกอีกแล้ว ที่ผ่านมาตลาดยุโรปและตลาดเอเชีย เทรนกันในราคาสูงขึ้นจนกระทั่งประธานาธิบดีทรัมป์ถอยออกจากการโจมตี เจ พาวเวอร์ และถอยจากเรื่องภาษีที่จะเล่นงานจีน มันส่งผลดีกับทุกๆตลาดเลย หุ้นสหรัฐก็หยุดร่วง ยีนพันธบัตรก็หายใจคล่องขึ้นหน่อย ดอลลาร์อินเด็กซ์ก็ดูดีมีน้ำหนักขึ้น ไอ้เรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นก็หยุดไปทั้งหมดนั่น ก็พอจะเข้าใจได้นะ แต่เรื่องที่เจพาเวลกลับหันหลังหันทันทีเลยกับเรื่องภาษี ที่ยอมกลับหลังหันนี้จะทำให้นโยบายการค้ากับระบบการเงินของสหรัฐดีขึ้นหรือเปล่า คงจะไม่ง่ายนะ เรื่องสำคัญคือจีนกำลังคิดอะไรอยู่ต่างหาก นั่นแหละเรื่องใหญ่ ก็อย่างที่เคยนั่นแหละ พวกจีนก็ปล่อยให้ผ่าน อเมริกันก็ยังคงทำเรื่องงี่เง่าต่อไป ขนาดคิดจะทำให้การเงินของตัวเองเจ๊ง จีนรู้ดีว่าปัญหาของดอลลาร์มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะเห็นได้ชัดขึ้น เรื่อยๆ ในเทอมของทองคำ หนังสือพิมพ์ South China Morning Post วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน เสนอข่าวว่าตลาดทองคำเซี่ยงไฮ้ในวงเล็บเปิดที่เรียกกันว่า เอส จี อี วงเล็บปิด จะสร้างคลังทองคำไว้นอกประเทศ เพื่อเสริมสถานะการใช้เงินหยวนเพิ่มในต่างประเทศ ลดการพึ่งพาดอลลาร์ มีการแถลงร่วมกับรัฐบาลหลายประเทศ จีนจะขยายการส่งมอบทองคำ physical ที่เทรนอยู่ในตลาดเซี่ยงไฮ้ โดยการสร้างคลังส่งมอบสำหรับการส่งมอบนอกประเทศไว้นอกประเทศจีน นี่จะเป็นก้าวแรกของจีนในการเร่งการทดแทนดอลลาร์ โดยมีทองคำเป็นศูนย์กลางของนโยบายนี้ มันเกี่ยวกับการที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เดินทางทัวร์ประเทศอาเซียน เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์การค้าส่วน เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์การค้าท่ามกลางถอยเรื่องภาษีของฝ่ายอเมริกัน เพื่อนๆคิดดูนะคะว่าเขาอะข้ามหัวประเทศไทยไปเพราะอะไรเพื่อนๆทราบไหมคะ รู้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ โอเคนั้นเดี๋ยวตุ๊กจะมาสรุปว่าเขาอะเดินทางมาทำอะไรมั่งนะคะ ข้อแรก จีนกำลังคืบเข้าควบคุมการกำหนดราคาทองคำของโลก อย่างน้อยก็เปลี่ยน pricing จากดอลลาร์เป็นหยวน ข้อที่ สอง เครือข่ายของคลังทองคำของ เอส จี อี น่าจะอยู่ในหลายประเทศของกลุ่มอาเซียน เพื่อนๆ คะ จริงๆ แล้วอ่ะไทยอ่ะเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะ แต่ตุ๊กไม่รู้อ่ะว่าจีนอ่ะเขาจะเลือกเราหรือเปล่านะ ไทยอ่ะมีโครงสร้างส่วนประกอบที่ดีมากเลยอ่ะในการที่จะเป็นฐานทองคำนะคะ บอกได้เลย แต่ตุ๊กก็ไม่รู้นะ ว่าเขาจะเลือกเราหรือเปล่านะนะคะอ่ะเรามาฟังข้อ สาม กัน นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของ Gold Standard โดยมีเงินหยวนเป็นศูนย์ เริ่มต้นจากโฟกัสไปที่การค้ากับกลุ่มอาเซียน เงินหยวนสามารถแลกเป็นทองคำได้ในคลังประเทศอาเซียน เครือข่ายนอกประเทศจีน ทั้งหมดนี่ตอบคำถามที่ถามข้างต้นว่า เมื่อทรัมป์ยอมถอยเรื่องภาษีแล้ว จะทำให้ระบบการเงินสหรัฐดีขึ้นไหม ที่น่าสนใจตอนนี้ความคิดเห็นตุ๊กนะตุ๊กอยากให้จีนอ่ะเห็นเราเป็นเครือข่ายคลังทองคำนะคะ ข้อนี้ประเด็นหลักเลย แต่ตุ๊กไม่รู้ว่าจีนจะมองข้ามไทยหรือเปล่านะ มันจะอะไรกันมั่ง ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีค่ะ